ไม่มีเลยนะ เล่นเลยกัน ลงลง ลงนะลง ไหวว่ะครับ ล็อก สแมัช ล็อกอีกที ยิง เฮ้ย ไม่มือเดียวอ่ะ อ๋อ เยี่ยเหมาหมดว่ะ เจ๊แค่ มาครับ โอ้ยมาหมด เยี่ย เยี่ย ไม่คิดเลยอย่างงี้ไม่คิดแล้ว ล้มตัวเออล้มตัวแค่เดี๋ยว
ป่าโอ้ยขั้น
เดี๋ยวไปแล้วคิวให้กัน
อะไรไง นั่นน่ะ เป็นลาม่าลาม่า เดี๋ยวก่อนกันเดี๋ยวก่อน
ตามาเลยป่ะ
เยี่ยไม่โหดจัด
ก่อนทั้งคู่ไอ้สัส
เป็นกรรมการ โอ้โห That's the finest
เดินอะไร
พี่ถูกเวลาแต่ผิดคน
เดี๋ยวโดนกลับไอ้เหี้ยอันนี้ก็ใส่
เฮ้ย โอ้โห
เชี่ย เห็นปะ ในในห้างมันจะเก้า